สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านครับพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับมื้อนี้สร้างโครงหลังคาเพิ่นเข้ามานี่ครับ ขึ้นโครงเหล็กพี่น้องโครงหลังคานะครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมแผ่นเพจครับนะครับ เชื่อมแผ่นเพจนะครับฐานข้างบนนะครับก่อนสิวาง เหล็กนะครับสิวางโครงหลังคา ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับ เราจะพาพี่น้องไปติดตามเบิ่งไกลๆพี่น้อง นะครับ อันนี้คือเชื่อมแผ่นเพจครับข้างบน นะครับบ้านทุกหลังเราก็สิเฮ็ดประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะครับ ต้องวางแผ่นก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้อง มื้อนี้ก็แดดนะครับพอดีละสร้างทำงานพี่น้องฝนบ่ตก แต่ฝนตกนี่อันตรายครับ เบิ่งแต่พี่น้องจักตู้เชื่อมจักไฟนะครับ บ่ถึก กันกับน้ำปานใดครับ เสาสิบต้นนะครับ ที่แรกก็เสาสิบสองต้นครับเพิ่นเอาออกกลางๆนะครับ สองต้นเพราะว่าอยากปล่อยให้มันโล่งพี่น้อง นี่ครับวันนี้จะรถตู้อยู่นะครับรถตู้มาแล้วพี่น้อง นะครับมักแต่รถคันนี้แหละพี่น้องเท่ดีครับ ครับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ นี่ครับพ่อบ้านมันปลูกต้นไม้พี่น้อง เอาต้นไม้มาปลูกนี่ ได้ยินข่าวว่าสินี่ครับจัดสวนพี่น้องนะครับอีกบ่โดนนะครับรอบ้านหลังนี้แล้วนะครับ รอบ้านหลังนี้แล้วก็สิจัดสวนพูนข้างๆข้างหลังห้องน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ พี่น้องก็ท่าเบิ่งท่าติดตามนะครับ นะครับ เชื่อมเสร็จแล้วเพิ่นก็สินะครับ เอาสีนะครับสีเทาลงพี่น้อง สีกันสนิมนะครับกับน้ำมันสนผสมกัน ในช่วงนี้พี่น้องนี่ครับอ่า แม่น้อยเพิ่นก็อยู่บ้านนะครับเฝ้าบ้านบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ไปนำน้องนะครับบางเทื่อพ่อเอกเพิ่นก็ไปกับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อืมเพิ่นอยากพักผ่อนพี่น้องเดี๋ยวนี้หมอนัดเพิ่นนะครับเลยอยู่บ้านเดี๋ยวนี้ นะครับเฝ้าบ้าน เบิ่งบ้านพี่น้อง บ้านก็หลังบักงามบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนะครับ ที่แม่บ้านเพิ่นก็ปัดกวาดนะครับ ขอบหน้าต่างนะครับทำความสะอาดภายนอก นะครับโอ้สุดยอดพี่น้องนะครับแต่ละมื้อ ถือว่า งามอยู่เรื่อยพี่น้องนี่ครับงามนะครับสดใส บ้านหลังใหญ่ๆนะครับกลางทุ่งนานะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องผมก็สิลาพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านไปก่อนมีหยังคืบหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ